บอนสีพระนางสุจิตา บอนสีที่มีชื่อมาจากหนึ่งในสี่ภรรยาของท้าวสักกะเทวราช เราไปดูกันค่ะว่า พระนางสุจิตาจะสวยสดงดงามขนาดไหน